สวัสดีค่ะ เวนจากช่อง Channel When You Wake Knowledger นะคะ วันนี้นะคะ เวนจะมาสอนการเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆค่ะ ง่ายสุดเลยเด็กก็ทำได้นะคะ โดยใช้โปรแกรมชื่อว่า Scratch Desktop นะคะ ไป search ค่ะ scratch mit dot edu นะคะ ลองไป search กันดูแล้วมาโหลดกันใช้นะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมเขียนโปรแกรมที่ง่ายมากเลยนะคะ สมมติว่า อ่ะ เดี๋ยวลองใช้คำสั่งหนึ่งดูนะ อ่ะ นี่ไง สมมติกดเข้าไปนะ ชึบ อ่ะ นี่ไง มันพิมพ์ได้แล้วนะคะ โดย โดยที่ไม่ต้องเขียนโปรแกรมอะไรเยอะนะคะ อ่า นะคะ จะเห็นได้ชัดนะคะว่าเราใช้เป็นบล็อกบล็อกค่ะ เดี๋ยวดูนะ ประมาณนี้นะคะ เอาล่ะ ก็วันนี้นะคะ เวนจะมาสอนการเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Scratch ค่ะ นะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวจะทำเป็นซีรีส์ด้วยนะคะ โปรแกรม Scratch เนี่ยค่ะ เป็นโปรแกรมเขียนโปรแกรมนะคะ ใช้ทั้งใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ ศึกษาง่ายนะคะ นิยมใช้ภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐานค่ะ เพราะว่าเนี่ย move ten step นะคะ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ใช่ภาษาคอมพิวเตอร์แต่อย่างใดนะคะ หรือใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะคะ กดไปที่รูปโลกตรงนี้ชึบนะคะ แล้วเลือกภาษาไทยค่ะ แล้วเลือกภาษาไทยหากันดูนะคะ นี่ไงไทย นี่ไงเคลื่อนที่ สิบเก้า หัน สิบห้า องศานะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนดีกว่า เพราะว่าเวนถนัดภาษาอังกฤษมากกว่านะคะ English โอ้ นี่มัน Expanol นี่นะ English โอเคนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำโปรแกรมง่ายๆค่ะ เป็นโปรแกรมจับ เอ่อ จับอะไรไม่รู้นะคะ เดี๋ยวโหลด from your computer ให้ดูก่อนค่ะว่า เอ่อ ใช้เป็นแบบไหนนะคะ ประมาณไหน อันนี้เกม เกมจับระเบิดนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองให้ดูว่าโปรแกรมมันเล่นยังไงนะคะ
Click me.
เอาละได้ห กันแค่นี้พอค่ะ วันนี้ไม่ได้จะมาเล่นเกมให้ดูนะคะ เดี๋ยว new อ่ะนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะมันก็จะเป็นโปรแกรมประมาณนี้นะคะ ที่จะให้เล่นที่จะให้ทำแล้วก็เล่นด้วยนะคะ อ่ะ มาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราไปที่แท็บ Event นะคะ ซึ่งใน อ่ะ เดี๋ยวเปิดเป็น สอง อันไปเลยนะคะ เปิด สอง อันซ้อนกันไปเลย ชื่อว่า Scratch นะ Scratch Desktop เดี๋ยวเปิด สอง อันนะคะ เป็นภาษาไทยกับอังกฤษ เผื่อใครถนัดภาษาไหนก็จะได้ใช้ได้ทั้งสองอันค่ะ อันนี้มันกำลังโหลด Desktop อยู่เนาะ เราไปที่เวอร์ชันภาษาอังกฤษก่อน มันก็จะโหลดไปนะคะ ก็เดี๋ยวเวนจะเปิด อ่ะ เปิดภาษาเดียวเหอะ ขี้เกียจรอนะคะ ก็ อ่ะ ไปที่แท็บ Event นะคะ Event นะ ไปโหลด Scratch มาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราก็ไปที่แท็บ Event นะคะ วันนี้จะมาเขียนเกมจับระเบิดกันนะคะอ๋ออ๋อกากบาทแมวก่อนนะคะ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันทีละคำสั่งนะคะ ตรงนี้ตรงรูปแมวบวกนะคะ คือไปหาตัวละครเพิ่มค่ะ กดไปเลยที่รูปแมวบวกนะ ชึบ มันก็จะโหลดนะคะ มันก็จะมีเอ่อตัว sprite ก็คือตัวละครนะคะ ณ ที่นี้เราจะใช้คำว่า sprite นะคะ แปลว่าตัวละคร แล้วก็หาตัวละครมาค่ะ ที่เราจะจับ สมมุติว่าเป็นเกมเอ่อเล็กๆนะคะ เกมแบบง่ายๆ ก็คือเกมจับแมลงนั่นเองนะคะ เอา เอาแมลงตัวเท่าแมวมาวางค่ะ ทีนี้นะคะ คลิกขวาที่แท็บ แท็บด้านล่างตรงนี้นะคะ คือเป็นแท็บว่าแท็บตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นแท็บตัวตัวละครนะคะ เนี่ย โหลดตัวโหลดตัวละครแมลงมานะคะ ตัวละครแมลงก็จะแสดงอยู่ตรงแท็บด้านล่างค่ะ ว่าเป็นตัวละครชื่อแมลงนะ ตรงนี้ก็เอาไว้ปรับอะไรตามปกติค่ะ สมมุติว่าแท็บด้านล่างมันชื่อว่า beetle นะคะ สมมติเราไม่คุ้นกับคำว่า beetle นะคะ เราคุ้นกับคำว่า bug มากกว่า เราก็เปลี่ยนชื่อได้ ตรงนี้มันก็จะชื่อว่า bug นะคะ ไซส์สมมติเราคิดว่าไซส์มันใหญ่ไป อ่า อันนี้ไซส์หนึ่งร้อยนะคะ เราปรับให้เป็นห้าสิบก็ได้นะ ทีนี้ตอนที่เด็กๆนะคะ เวนก็เคยเล่นแบบว่าเล่นแบบเยอะๆนะคะ พวกไซส์เก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย ลองดูนะ เนี่ย มันก็จะ อันนี้คือไซส์สูงสุดของมันก็คือเจ็ดร้อยสิบห้านะคะ เดี๋ยวปรับเป็นไซส์ห้าสิบไปก่อน อันนี้ อ่า แมลงของเราก็ตัวตามที่เราอยากได้แล้วนะคะ โอเค ทีนี้นะ เราก็ไปหาตัวละครมาเพิ่มนะคะ สมมุติว่าจับแมลง แล้วก็จับแอปเปิล แล้วก็ลดไซส์นะ แอปเปิลนี่ลูกเล็ก นั้นใช้ไซส์เจ็ดสิบไปก่อนละกัน แล้วก็สุดท้ายนะคะ จับกล้วยนะคะ มันหลากหลายจริงๆเลย อันนี้กล้วยตัวใหญ่นะคะ ใช้ใช้ห้าสิบอ่า ทีนี้เราก็ได้สามอันแล้วนะคะ ทีนี้ไปโปรแกรมที่แมลงก่อนค่ะ แมลงนะคะ ใช้ไปที่ event นะคะ ใส่ when click ธงสีเขียวนะคะ ก็คือเมื่อคลิกปุ่มนี้ จึ๊บจึ๊บนะคะ ให้มันทำอะไรนะ ทีนี้ลองลากบล็อกอันนี้ไปที่ sound นะคะ play sound pop until done นะ ก็คือเป็นคำสั่งเสียงนะคะ ให้เล่นเสียง pop จนกว่ามันจะหยุดนะคะ เราลองแล้วลองไปกดที่ธงสีเขียวนะคะ มันก็จะมีเสียงป๊อปนะคะ เราเอาอันนี้ทิ้งไปก่อนเพราะมันไม่เกี่ยวนะคะ มันแค่ตัวอย่างค่ะ กลับไปที่ตัวเอ่อไปไปที่ตัว motion นะคะ motion นะคะ ก็คือการเคลื่อนที่รูปลักษณ์เอ่อ การเคลื่อนที่อะไรต่างๆนะ แล้วทีนี้ลากคำสั่ง glide หนึ่ง sec to random position นะคะ ก็คือ เอ่อ สมมุติว่าจากจุด A ไปจุด B เนี่ย จะใช้จะใช้เวลาในการเดินทางจากจุด A ไปจุด B เนี่ยหนึ่งวินาทีนะคะ สมมุติว่าถ้าใช้เวลาเดินทางน้อยนะคะ มันก็จะยิ่งเร็วนะคะ สมมติ ศูนย์จุดห้า เลยแล้วกัน ดูดูนะคะ ดูความเร็วของแมลงของเรานะคะ นี่ไง สมมุติเป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งมันก็จะช้ากว่า นี่ไง นะคะ ในที่เราใช้หนึ่ง sec ไปก่อนค่ะ glide หนึ่ง sec นะคะ set เป็น to random position ค่ะ ก็คือ อันนี้คือที่สุ่มนะ สุ่มป้าย สุ่มไปเห็นไหม เราไม่ได้เซตที่อะไรเลยนะ มันก็เดินเดินสุ่มๆไปนะคะ ทีนี้พอเรา glide หนึ่ง sec to random position แล้วเนี่ย ก็คือแล้วก็ไปที่ control ค่ะ แท็บ control นะ เอาลากคำสั่ง forever มาค่ะ คำสั่ง forever คือให้ทำซ้ำตลอดไปนะคะ อันนี้ทำแค่รอบเดียวใช่ไหม กดครั้งหนึ่งอ่ะทำรอบหนึ่ง กดอีกครั้งทำอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่ forever มันก็จะทำตลอดไปค่ะ แบบนี้ เนี่ย เราก็นั่งเฉยๆ มันก็วิ่งให้เราดูนะคะ ทีนี้เรากดหยุดก่อน อ่ะ ทีนี้นะคะ เราจะมาโปรแกรมที่บั๊กอย่างตัวเดียวนะคะ ทีนี้เนี่ย ถึงเวลาที่เราจะทำให้มันคลิกแล้วมันก็หายไปนะคะ เราไปที่ events นะคะ และทีนี้ก็ใส่ when this sprite clicked นะคะ ก็คือเมื่อคลิกตัวละครตัวเนี้ย คลิกแบบเนี้ย แบบเนี้ย แบบเนี้ย มันจะเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ไปที่คำสั่ง sound นะคะ ให้ play sound pop นะคะ เอาเอา pop ก่อนเนาะ เราเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูค่ะ อ่า เรากดไปที่ full screen นะคะ ตรงนี้นะ อันนี้คือเล็กลง อันนี้คือใหญ่ขึ้นนะคะ เราลองมาเล่นดูนะอุ้ย จับไม่ทันเลยอะสมมติจับ อ่ะ สมมติว่าเล่นเกมโกงนะคะ ให้มันอยู่เฉยๆแล้วก็คลิก สมมติให้มันวิ่งแล้วกัน โอ้ย ไม่ มันเร็วเกินไปนะคะทุกคน ถ้าเกิดรู้สึกว่าหนึ่ง sec เร็วเกินไปนะคะ เอาช้าๆเลยสาม sec คือยิ่งเล็กมากนะคะ มันยิ่งช้า โอ้ อย่างนี้จับสบายเลย ทีนี้เราก็สามารถทำให้มันเดินแล้วมันก็มีเสียงได้แล้วค่ะ ทีนี้นะคะ ไปที่ตัวอื่นๆนะคะ แล้วก็โปรแกรมเหมือนกันเลยนะ แล้วก็เวนแอบมีทริคนะคะ คือมองไปที่แป้นคีย์บอร์ดนะคะ ใครไม่มีคีย์บอร์ดใช้เป็น iPad ก็เขียนโปรแกรมใหม่เลยค่ะ แต่แนะนำให้ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่ามันจะมีคีย์บอร์ดใช่ไหม กด Control ค่ะ ที่มันมีเขียน C ตัวใหญ่ T R L นะคะ C T R L ก็คือ Control นะ กดเข้าไป แล้วก็กดตัว C นะคะ ตัว C ตัวภาษาอังกฤษ C นะคะ กดเข้าไป Control C นะคะ แล้วกดที่โปรแกรมที่เราอยาก Copy ค่ะ กดสมมติว่ากดตรงอันนี้แล้วกันนะ กดเข้าไป อ่า แล้วเราก็หยุดโปรแกรมนะ ชึบ ที่แล้วไปที่ตัวอื่นนะคะ แล้วเราก็กด Control นะคะ แล้วเราก็กดตัวอักษรภาษาอังกฤษ V นะคะ เมื่อกี้กด C ใช่ไหม รอบนี้ก็ V นะคะ แล้วทีนี้ไปที่ตัวอื่นแล้วก็ Control C V นะคะ V โอ้ V เยอะเกินไปค่ะ V เยอะเกินไปนะคะ เราต้องกด Control Z นะคะ อ่า Z Z เรียบร้อย ทีนี้เราก็ไป Copy ตัวอื่นนะคะ Control C กดเข้าไปนะ แล้วก็ Control V นะคะ Control V เรียบร้อยนะคะ โปรแกรมของเราก็เรียบร้อยค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาเล่นกันนะคะ เล่นตัวโปรแกรมนี้มา โอ้โอ้โอ้ทำไมมันไม่มีเสียงอะเช็คโปรแกรมก่อนดีกว่าค่ะ ทำไมไม่มีเสียงอะอ่ะ มีเสียงแล้วนะคะ โอ้ยมันช้าไปค่ะ ไม่มันเลย เราเปลี่ยนเป็นหนึ่ง sec นะคะ หนึ่ง sec ถึงจะสนุกกว่า อันนี้ก็หนึ่ง sec นะคะ หนึ่ง sec ค่ะ ทีนี้ลองไปรันโปรแกรมดูนะคะ เอ๊ะ มันไม่นี่นะ เสียงไม่ดีเลยอะ อ่า ทีนี้นะคะเราก็คลิกได้แล้ว เดี๋ยวลองลองไปเล่นฉากใหญ่ดู โอ้ my god ทำไมมันเร็วขนาดนี้นะคะ โอ้ ไม่มีเสียงป๊อปเลย มันก็จะเป็นโปรแกรมประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะ กับเวนในเอ่อรอบหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นเกมจับแบบไม่ใช่เสียงป๊อปป๊อปอย่างเดียวนะนะ มันจะมีคะแนนด้วยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ วิธีการเซฟโปรแกรมนะคะ ง่ายๆเลยเรียนรู้เองได้นะคะ กดที่ด้านบนค่ะ ชึบ แล้วกดลบชื่อเดิมนะคะ กดนะคะ แล้วก็เขียนชื่อไปเลย เขียนชื่อโปรแกรมของเรานะคะ สมมติชื่อว่า very very fast very fast game นะคะ เพราะว่าเราไม่ไม่มีทางจับทันค่ะ โอเค แล้วทีนี้ก็กดไฟล์นะคะ save to your computer นะคะ แล้วเราเราเราก็กด save ค่ะ โอเค ทีนี้เรากดกากบาทนะคะ มันจะถามว่า เออ ถ้าเกิดว่าคุณจะอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณจะกดออกจากโปรแกรมเนี่ย ตรงไหนก็ตามที่คุณยังไม่ได้เซฟนะ มันจะหาย แต่ว่าเราไม่ต้องห่วงค่ะ เมื่อกี้เราเซฟไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเซฟทั้งโปรแกรมแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็กด leave ได้เลยนะ อ่ะ นะคะ ก็เป็นอันจบคลิปนะคะ วิธีการ วิธีการเขียนโปรแกรม Scratch นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ